สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ในเกม Thaimon สองพันยี่สิบห้า นะครับผม Pokemon Thaimon นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแจกโค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยผมได้ไปเห็นในกลุ่มมาคือหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับผมว่าในเกมนี้เนี่ยมันมีโค้ดด้วยนะครับผมรับ S บวกฟรีนะหนึ่งตัวนะเอาสำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับคนที่ไม่รู้นะคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาเม้นนะครับผมนะครับโอเคตามนี้นะครับเราจะบอกเฉพาะคนที่ยังไม่รู้นะผมเห็นหลายคนยังไม่รู้ว่ามีโค้ดนี้ด้วยนะครับ ก็ใช้ได้ทุกเซิร์ฟนะครับผมโอเคเป็นเซิร์ฟที่เข้ามาแจกปุ๊บ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับผมแจกเยอะมากนะเซิร์ฟนี้ก็เข้ามาเล่นได้นะครับผมสำหรับ Pokemon Thaimon สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับโอเคเราก็รับของก่อนนะครับผมนี่แจกเยอะจริงๆนะครับสุดยอดปุ๊บเข้ามาปุ๊บมี สองหมื่น เพชรแล้วนะครับอันนี้คือสมัครใหม่เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมแล้วเราจะมาให้โค้ดกันเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็กดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่รหัสแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยคือทุกคนเลือกเซิร์ฟไหนให้ใส่ตามนั้นนะครับผมแต่ก็เริ่มต้นเนี่ยให้ใส่ Thaimon ไปก่อนนะครับ นี่ Thaimon แล้วก็ตามด้วยชื่อเซิร์ฟนะครับผมสำหรับผมเนี่ยเป็น เอส วี สิบสอง นะครับผมถ้าเลือกเซิร์ฟแรกก็เป็น เอส วี หนึ่ง นะครับผมผมเป็น เอส วี สิบสอง นะครับตามนี้นะครับผมอันนี้คือโค้ดสำหรับเซิร์ฟสิบสองนะครับผมใครอยู่เซิร์ฟไหนให้ใส่เซิร์ฟนั้นเลยนะครับโอเคเราไปใส่โค้ดกัน นี่นะครับผมพอใส่โค้ดปุ๊บเราก็จะได้ God Mewtwo มานั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่ดีเลยนะครับผมเริ่มต้นเอามาใช้งานได้ก่อนนะครับนี่แล้วก็ได้เงินอีกสองล้านเพชรอีก หนึ่งหมื่น นะครับผมแล้วก็มีกล่องแล้วก็มีของใช้อีกมากมายนะดูของสุ่มนะครับทุกคนคูปองสุ่มอีกเยอะเลยนะครับทุกคนอ่าประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็โค้ดนะเอาไปใช้ได้นะครับผมนี่แล้วก็มีเพชรเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็เอาไปสุ่มได้นะเพราะเรามีที่สุ่มเนี่ยตั้งสี่ร้อยอันนะครับสุดยอดเลยนะครับ มาสุ่มได้นะครับนี่เห็นปะเดี๋ยวเราผสมกันเลยเราได้ S บวกกี่ตัวนะครับเอ้ยมันมี S บวกหรือมันได้แค่ S ป่ะเออเราก็สุ่มทีมเล่นได้เลยนะครับผมเริ่มต้นนะครับ นี่ก็ได้ยาวๆโอ้โห S สองตัวนะครับผมทุกคนสุดยอด ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ผมมาแจกโค้ดสำหรับคนที่ยังไม่รู้เท่านั้นนะครับ ก็ดูแล้วก็อย่างที่บอกนะครับผมไม่ต้องมาเมนนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามคลิปของผมกันด้วยแล้วกันนะครับ